ก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาให้ดู เขาโครงไม้นะครับที่เอาลงดินไว้นะครับเขาเรียกว่าเราทำเอาลงดินไว้นะครับ ไม้ต้นนี้นะเขาโครง อยากจะทำเหมือนไม้อินโดนะฮะบิดบิดม้วนม้วนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ <laughs> เอาตรงเลยนะครับคือเอาไม่ทันนะครับมันโตเร็วมากนะครับโตเร็วเกินไปนะครับ มันก็เลยแบบมีอวบมีบวมเดี๋ยวเราค่อยไปทดนะเราค่อยหาตาแล้วก็ไปทดทีหลังนะครับอาจจะทดตรงนี้นะครับเล่นกิ่งนี้นะครับดัดบิดๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้กิ่งหลังอะไรเงี้ยฮะเนี่ยมันจะมีกิ่งหลังรองรับกิ่งนี้รองรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ผมก็จะดูให้มัน balance เท่าๆกันนั่นแหละนะฮะก็มีกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามนะฮะเหมือนไม้ไทยของเรานี่แหละนะครับ แต่ทีนี้จะเป็นไม้แบบอินโดนะพุ่มก็จะเป็นประมาณแค่นี้นะครับ ตั้งแต่ฝั่งนี้ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็ลงมาฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะออกมาไกลหน่อยนะพุ่มจะอยู่ไกลหน่อยนะแล้วก็จะเป็นชั้นๆๆๆเป็นพุ่มๆๆไปนะครับจะเป็นแน่นๆหน่อยประมาณนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะผมชอบทำไม้ทดนะครับ ถ้าเป็นไม้ทดเนี่ยก็จะ บางทรงบางต้นเนี่ยเราจะเอามาทำส่วนตัวนะฮะคือชอบความชอบส่วนตัวนั่นแหละนะฮะแล้วก็เอามาสร้างเองมาทำเองอะไรประมาณนี้นะอันนี้แค่รอเป็นบางกิ่งนะที่รอให้มันโตก่อนนะครับพอมันโตแล้วนะครับแล้วเราก็จะขุดนะครับถามว่าฐานโอเคไหมฐานก็โอเคนะ ก็ไม้รากรอบๆนะครับไม้รากนี่แทบรอบเลยนะครับแต่ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ ก็ ต้นนี้นะฮะระยะเวลาประมาณปีครึ่งได้นะครับ ประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับไม่น่าจะเกิน2ปีนะต้นนี้นะ เอามาลงก็กิ่งเท่านี้ นี่กิ่งเท่านี้เห็นนิ้วชี้ผมไหม ผมเป็นคนนิ้วใหญ่นะ เนี่ยกิ่งเท่านี้เลยนะครับปักชำไว้ในกระถางปกติที่เราเหมือนเราปักชำไม้ทั่วไปเลยนะครับพอ ผมก็จะเอา อะไรมาลองข้างล่างด้วยนะฮะเป็นซาลาเปาเขาเรียกว่าซาลาเปาเนาะใช้ปูนในการทำเอาเนี่ยมันจะเป็นอุ้มๆอย่างเงี้ย ตรงกลางมีรูก็เสียบไว้นะฮะเพราะรากเขาเยอะต้นเนี้ยเราก็เลยเอามาลงไว้แบบนั้นนะฮะรากมันก็เลยแผ่ออกข้างๆเป็นส่วนมากนะฮะมันก็เลยโคนนี้มันเลยดูอวบนะครับ สำหรับลำต้นเนี่ยเล็กไปนะครับแต่ตรงนี้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำตรงนี้ให้มันเรียวได้นะอนาคตอาจก็จะทำได้อยู่แหละแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะอาจจะได้ทดก่อนทีนึงอันนี้ก็เป็นต้นแรกนะครับอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับต้นแรกๆนะทรงก็จะบิดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ซิกแซกไปอย่างเงี้ยบิดขึ้นไป นะอ่อนช้อยดูอ่อนช้อยเราจะบิดด้วยนะครับในอนาคตมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างในการทำนะครับ ที่ตรงนี้ไม่ได้เอายังไม่ได้ถมตั้งแต่แรกๆนะเพิ่งมาถมได้2ปีก็เลยเพิ่งได้เอาไม้มาลงนะครับก็เลยแบบ อาจจะวัตถุดิบไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่า สำหรับต้นต่อไปนะครับก็มาดูกับต้นนี้นะครับ อวบๆใหญ่ๆนะรากเยอะๆนะครับ นะรากใหญ่รากเยอะมากนะฮะต้นนี้กะจะทำนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะพลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยเลี้ยงให้มันได้ขนาดก่อนแล้วเดี๋ยวทดทีนึง นะฮะแล้วก็ตัด อาจจะทดช่วงประมาณนี้นะ ช่วงประมาณนี้ หรือว่าช่วงประมาณนี้ก็ได้ก็ต้องดูก่อนนะครับเพราะกิ่งนี้มันก็ต้องโน้มมาฝั่งนี้ให้มันเป็นประมาณ45องศา พอคว่ำมาหน่อยนึงมันจะพอดีนะฮะกิ่งนี้ให้มันบวมขนาดพอดีเราถึงจะทดนี่นะครับก็ต้องรอกิ่งเมน กิ่งซ้ายขวา แล้วก็หลัง แล้วก็กิ่งที่3อีกกิ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ให้มันได้ประมาณนั้นก่อนนะฮะให้ได้ขนาดที่พอดีแล้วเราก็จะมาขุดทีเดียวเลยอาจจะต้นนี้อาจจะใหญ่ไปเลยนะฮะกำไม่มิดนะต้นนี้นะ นี่นะฮะมือผมใหญ่ๆกำไม่มิดนะ แต่ระวังเรื่องมดเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ ถ้าเราลงดินไว้เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับแค่มาดัดมาทดไว้ก็พอนะครับ นะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็บิดไว้อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวก็ต้องเลี้ยงให้ใหญ่นะครับเดี๋ยวต้อง รอให้ตรงนี้อมแผลเก่าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารัดลวดนะครับแล้วก็ เรารัดแค่ประมาณสัก เลยเขาเรียกว่าอะไรเลยกิ่งที่เราจะใช้อะตาที่เราจะใช้อะไปสักข้อหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้จะใช้ไม้อย่างเงี้ยนะฮะไม้ค้ำเอานะครับ ให้ยอดเขาชูขึ้นจะได้โตไวนะอันนี้ คือปล่อยไว้สักพักแล้วนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับบวมไปแล้วนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกิ่งเล็กอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกเราเลี้ยงไม้เอาแบบ ให้มันสมส่วนให้มันพอดีนะครับแต่ส่วนไม้ประกวดมันจะมาใช้รากอย่างนี้บางทีมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ เวลาเราถมดินจริงๆเราก็ต้องถมประมาณนี้เลย นะฮะโชว์แค่สันรากเฉยๆนะครับเป็นไม้ทรงออกทรงต้นเอี้ยวๆนะครับ ก็ต้องดูว่าจะเอาหน้านู้นหรือหน้านี้มาใช้แค่ตอนนี้เราใช้แค่กิ่งเมนให้มันได้ขนาดที่พอดีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตต่อไปก็เวลาขุดขึ้นไปนะเราก็เลี้ยงจนกว่าเขาจะแข็งแรงก่อนนะครับค่อยเอามาดัดเอามาเข้าลวดนะครับทีหลังอย่างเช่นต้นนี้นะฮะถ้าเราได้ขุดมาจากนานะครับ เราก็จะนะครับมาทำมาคัดนะครับอันนี้เอาลงดินไว้ประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วนะตอนนี้รากเขาเดินดีแล้วนะครับสามารถคัดกิ่งออกได้นะฮะแต่ยังไม่อยากดัดนะครับอันนี้คือคัดกิ่งไว้ก่อนนะครับ ทีนี้การคัดกิ่งเราก็มาดูว่าตำแหน่งตาเราจะใช้ตรงไหนนะครับกิ่งที่ไม่จำเป็นคัดออกนะฮะเพื่อ ให้กิ่งที่ยังอยู่เนี่ย ครับเจริญเติบโตได้เต็มที่นะฮะแล้วก็โตไวขึ้นนะครับ กิ่งบางกิ่งเราไม่ใช้นะฮะเราคัดออกได้เลยนะครับ ต้องมาดูว่ากิ่งไหนเราไม่ใช้บ้างนะครับ ทำให้ดึงกิ่งอื่นไปเยอะแต่ช่วงนี้รากเดินดีแล้วนะครับ คือรากเดินดีมากนะครับเราก็เลย สามารถคัดกิ่งออกได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือการที่เราไปปลูกอยู่นานะ ขุดมาก่อนในพวกที่ถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ ขุดมาก่อนหน้านี้นานมากนะครับสักพักแล้วนะครับ หลายเดือนเลยแหละนะครับเป็นเดือน2 เดือนเลยนะฮะ กิ่งไหนเราไม่ใช้ตอนนี้เราคัดออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าลวดทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเข้าลวดในครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะฮะนี่คือ เก็บรูปทรงไว้เรียบร้อยนะครับ พอเราสร้างมานี่ก็คือสร้างแค่ตอนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ถึงนิ้วก้อยนะฮะข้อชำไม่ถึงนิ้วก้อยนะครับ ก็สร้างขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่ารากมันก็ไม่ค่อยเยอะนะตอนนั้นนะ ก็สร้างขึ้นมาจนรากใหญ่นะฮะถ้ารากต้นไหนเดินเร็วนะครับ แป๊บเดียวโตไวมากนะฮะก็สร้างมาก็ตัดตรงนี้ นะครับ แล้วก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างมาตรงนี้อีกตัดนี่นะให้แตกนี่กลับขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็ตัดพอสร้างตรงนี้ให้มันได้ขนาดแล้วเราก็ตัดนี่นะฮะรอยตัดก็มีแตกออกมานี่ขึ้นมานี่นะครับตัดตรงนี้แตกเข้ามาหน้าออกหลังอะไรอย่างนี้นะฮะตัดหลายครั้งมากนะครับทดหลายครั้งมาก ตรงนี้ก็ทดนะอวบๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาคัดกิ่งกันอีกทีหนึ่งในอนาคตนะครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ขอให้ รากเขาเดินให้เต็มที่กิ่งเขาใหญ่แล้วนะครับ เราถึงจะ จัดการทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ชุดเดียวกันนะครับที่คุณมา อันนี้เป็นหมากใบเมเปิลนะที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็น เพมหน้านะครับเพมหน้าไต้หวันนะครับ หมากใบเมเปิลนะครับ ทิ้งไว้นานนะครับอาจจะแบบมีทิ้งกิ่งไปบ้างนะครับถ้าเอาลงไว้นานนะครับแล้วเราไปขุดอย่างเงี้ยแล้วรากฝอยน้อยนะครับอาจจะมีทิ้งกิ่งกันไปบ้างนะครับ แต่สำหรับอันไหนที่นะฮะ ไม่ค่อยทิ้งกิ่งนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ เป็นต้นไม้ที่ถ้าไม่โดนแดดนะครับใบไม่โดนนะครับ ใบรับแดดไม่เพียงพอก็จะมีปัญหาในอนาคตนะครับ กิ่งไหนไม่ใช้คัดออกนะครับกัด ถ้าต้นไหนเรารู้ว่ารากเดินดีเนี่ยคือสามารถทำได้เลยนะฮะ ระยะเวลาเอาให้ชัวร์ๆก็3 เดือนนะครับ3 เดือนขึ้นไปค่อยตัดเนาะค่อยมาตัดแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อถ้ารากเขาเดินดีไม้จะทำยังไงก็ ทนฮะแตกตาได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ทิ้งกิ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าบางต้นนะครับถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆก็อย่าเพิ่งไปทำก็ได้ นะฮะเอา หาคำแนะนำจากนะฮะคนมีประสบการณ์ในการทำ แต่ไม่ค่อยเห็นคนเอามาทำเท่าไหร่นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าดูแลไม่ดีก็ทิ้งกิ่งง่ายแล้วก็รวมถึงนะฮะแบบ กิ่งแห้งง่ายนะครับ ที่ผมเอามาทำก็เพราะว่าผมได้มาต้นเล็กๆเลยนะครับได้มาประมาณ3 ปีที่แล้ว นี่ก็ปักชำเลยครับทีนี้ตัดปักชำติดบ้างไม่ติดบ้างครับหมากเหมือนหมากเล็กหมากน้อยเลยฮะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ กิ่งที่ผมปักชำน่าจะกิ่งประมาณ นี้นะ นี่ประมาณนี้ ดูจากนี่นะ เล็กกว่ากรรไกรนะครับ แต่ปักชำติดแล้วก็หลายๆต้นเราก็ไปลงไว้นะครับลงที่สวนอันนี้นานกว่าต้นเพมหน้าที่ผ่านมาสองต้นเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ฟรีฟอร์มนะไม่ใช่แบบ ไม้ประกวดนะครับแต่ใช้หลักการเดียวกันนะในการสร้างไม้จะกระจาย กิ่งก้านสาขาให้ได้เท่าๆกัน นะฮะก็เอามาให้ดูนะครับวิธีการ บอกว่า เอาลงดินแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เอาลงดินแล้วมันโตเร็ว แล้วสามารถนะฮะเอาขึ้นมาทำได้ ง่ายด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะขึ้นอยู่กับการดูแลนะฮะต้องดูแลหน่อย ไม่งั้นนะครับไม้ก็จะมีปัญหาในอนาคตนะครับมันจะกิ่งมันก็จะบวมเกินไปนะครับแต่สำหรับต้นอย่างนี้เราคัดกิ่งออกแล้วกิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ นี่อันนี้นะสองต้นจริงๆของเขานะครับ โคนอวบๆนะฮะผมก็อยากมีสักต้นหนึ่งอะไรเงี้ยผมเลยสร้างนะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทั้งหมดในสวนเนี่ยส่วนมาก ที่ทำขึ้นมาเองก็คืออยากสร้าง อยากฝึกตัวเองนะครับอยาก ทำให้ตัวเองอารมณ์เย็นหรือ นะฮะใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง นะครับในการทำต้นไม้นี่แหละมันจะทำให้เราสงบนิ่ง นั่งเงียบๆนั่งทำเล่นๆฟังเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบสงบนิ่งได้นะครับ ใจเย็นอะไรอย่างงี้ <coughs> รวมถึงนะครับ มันเป็นการ ใช้ธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะครับมองเห็นสิ่งเขียวๆอะไรเงี้ย นะครับก็จะทำให้เราสบายตาเรามองอะไรที่เราชอบ มันก็ทำให้เราสบายตานะครับสร้างไม้ก็สร้างทรงที่ตัวเองชอบนั่นแหละดีที่สุด นะฮะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะฮะแล้วก็ผู้รับชมนะฮะ ที่ได้เข้ามารับชมและติดตามต้นไม้นี้นะครับ ยังไงก็ไปเจอกันใหม่นะครับครั้งหน้านะฮะครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ